เรื่องมีอยู่ว่า เราเป็นคนฝันแม่น แม่นที่ว่าฝันแล้วจะเกิดขึ้นจริงๆ ตอนฝันจะจำเรื่องราวทั้งหมดไม่ได้ จำได้แค่ลางๆ จนมาเกิดเหตุขึ้นจริงๆ ถึงได้มานั่งคิดว่าเคยพบเจอที่ไหนมาก่อน เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนเราอายุสิบห้า ฝันว่ามียายแก่ๆคนหนึ่งเดินมาถามทาง เสื้อผ้ามอมแมม รองเท้าไม่ใส่ หนู รู้ไหมว่าวัดไปทางไหน ในฝันเป็นตอนกลางวัน เรายืนตากผ้าอยู่หน้าบ้าน เราก็ชี้ ไปทางนั้น แต่สิ่งที่ทำให้เราตกตะลึงคือ ยายแก่ค่อยๆกลายร่างเป็นหมาดำ คนทั้งคน ค่อยๆเปลี่ยนสภาพไปเรื่อยๆ กลายเป็นหมาดำตัวโต เราตกใจมาก ฟ้าจากที่สว่าง ก็กลับกลายเป็นกลางคืน พระอาทิตย์เปลี่ยนเป็นดวงจันทร์ หมาดำตัวนั้นวิ่งกลับไปกลับมาอยู่หน้าบ้าน พร้อมกับหอนโหยหวน ที่น่าขนลุกไปกว่านั้น คือมันหัวเราะไปด้วย เรารู้ว่าฝัน แต่ทำอะไรไม่ได้ งงตัวเองทำไมไม่เข้าบ้าน กลับยืนอึ้งตัวแข็งทื่อ ทำอะไรไม่ถูก โชคดีหน่อย มันเข้าใกล้ตัวบ้านไม่ได้ วิ่งกลับไปกลับมาแค่ถนนตรงหน้าบ้าน หอนไปหัวเราะไป แต่ที่กระชากหัวใจที่สุดคือ ขอเข้าไปหน่อย ได้ยินไหม ให้เข้าไปหน่อย ฮ่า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  และก็วิ่งไปมาอยู่แบบนั้น บางครั้งเหมือนจะพยายามกระโจนเข้าใส่เรา แต่ก็เด้งกลับไป ในฝันเรากลัวสุดขีด คิดถึงตายายขึ้นมาทันที แหกปากร้องให้ตายายช่วย ยืนชักดิ้นชักงออยู่ตรงนั้น จะช็อกตายเสียให้ได้ ร้องออกมาก็ไม่มีเสียงเลย เป็นการอ้าปากพะงาบพะงาบ หมาดำตัวนั้นก็มองมาทางเรา หมาดำตัวใหญ่ สีดำสนิท ดวงตาแดงก่ำ แยกเขี้ยวน้ำลายไหลเยิ้ม และหัวเราะใส่เรา กระโจนเข้ามาหา แต่ก็เด้งออกไปตลอด เราทำอะไรไม่ถูก ได้แต่เรียกตายายให้ช่วย ทั้งตะโกน ทั้งร้องไห้ จากนั้นภาพก็ตัด พลึบ ลืมตาตกใจตื่น เหงื่อไหลเต็มไปหมด เปียกไปทั้งตัว มาแถวบ้านก็หอนทุกสารทิศ ตาเปิดไฟเดินเข้ามานั่งข้างๆ ถามคำเดียว หมาดำใช่ไหม ตอนนั้นชองได้แต่พยักหน้า แล้วตาก็เดินหายเข้าไปในห้องพระ เดินกลับมาพร้อมหลวงพ่อโตเนื้อดำ กำชับนักหนา ใส่ห้ามถอดเจ็ดวัน ดึกห้ามออกจากบ้าน ไหว้พระก่อนนอน เรื่องถือศีลแกไม่ห่วง เพราะแกสอนเราเสมอ ทำดีต้องได้ดี พูดดี ทำดี ก็จะเจอแต่สิ่งดีๆ แต่ก็หลับไม่ลง นึกถึงแต่หน้ายายแก่ในฝันคนนั้น เช้ามาคุยกับยาย ยายบอกว่า มึงเนื้อหอม มันคงอยากกินมึง หรือไม่ก็อยากลองของกับตามึง ตาก็นิ่ง ไม่พูดอะไร หลังจากนั้นเวลาผ่านไปห้าปี จนเราลืมไปแล้ว พอดีมีงานศพ ก็เลยไปร่วมงานศพของยายคนหนึ่ง ใครๆก็ว่ายายคนนี้เป็นผีปอบ เพราะตายเครื่องในเน่าหมด แปลกมาก ร่างกายตายไปเจ็ดวันแล้ว เขียวบวมช้ำไปหมดแล้ว แต่ตอนแกตาย มีคนบอกว่าเห็นปั่นจักรยานล้ม ทำให้สยองกันไปหมด เพราะเป็นไปไม่ได้ ที่แกจะตายไปเจ็ดวันแล้ว แล้วออกมาปั่นจักรยานให้คนเห็น ทางการแพทย์เขาว่า ระบบภายในล้มเหลว หรืออะไรทำนองนี้ล่ะ แต่ที่ช็อกที่สุดคือ ยายคนนี้ล่ะ ที่เป็นหมาดำในฝันเราเมื่อหลายปีก่อน เห็นรูปหน้าศพของแกแล้วจำได้แม่น ภาพเหตุการณ์ในฝันย้อนกลับมาเหมือนหนังที่ถูกรีกราม เขาสุดหน้าซีด กระซิบบอกตายาย แกก็เลยพากลับเลย แล้วตาก็ทำน้ำมนต์ให้อาบ ให้สวดมนต์ก่อนนอน ห้อยหลวงพ่อโต ตกดึกๆมา หมาก็หอนกันเป็นชั่วโมงชั่วโมง แล้วก็เงียบไป เป็นอยู่เช่นนี้หลายวัน